Dayly Done Deal โดย EverydaylyFootball
กลับมาพบกันกับ EP ที่ 38 กับการสรุปตลาดนักเตะประจำวันที่ 7 กันยายน 2025 จะมีดีลใดบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ
สโมสร Udinese ปล่อยยืม เดวิด เปจิชิส กองกลางตัวรุกดาวรุ่งชาวสโลเวเนียวัย 18 ปี ให้สโมสรมาริบอร์ในลีกสูงสุดสโลวีเนียใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรแวร์เดอร์เบรเมนปล่อยตัวดิเคนี่ ซาลิฟู กองกลางชาวโตโก วัย 22 ปี ให้สโมสรเมเชเลนในลีกสูงสุดเบลเยียม โดยไม่เปิดเผยค่าตัวสัญญา 3 ปี
สโมสร Paris Saint-Germain ปล่อยตัวเพรสเนล คิมเพมเบ้ กองหลังชาวฝรั่งเศสวัย 30 ปี ให้สโมสรกาตาร์เอสซีในกาตาร์สตาร์ลีก โดยไม่เปิดเผยค่าตัวสัญญา 1+1 ปี
คาเลด นาเร ปีกขวาชาวโตโกวัย 31 ปี อดีตนักเตะสโมสรฮัมบูร์ก เยาวชนสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซน และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ย้ายจากสโมสรอันอูลา ในลีกรองซาอุดีอาระเบีย ไปร่วมสโมสรอันอกดูดในซาอุดีโปรลีก โดยไม่เปิดเผยค่าตัวและรายละเอียดของสัญญา
อเลสซิโอ โรซากองหน้าชาวอิตาลีวัย 22 ปี อดีตนักเตะเยาวชนสโมสรโรม่า อตาลันตา และโตริโน ย้ายร่วมสโมสรลิกอร์นาใน Serie D อิตาลี หลังจากหมดสัญญากับสโมสรบรา ใน Serie C อิตาลี เซ็นสัญญา 1 ปี
ดาวิด ซานติสเตบัน กองหน้าชาวสเปนวัย 24 ปี อดีตนักเตะทีมสำรองสโมสรเซบินยา ย้ายร่วมสโมสรฟูเอลลาบราดา ในซือกุนดาเฟเดราซิออนสเปน หลังจากหมดสัญญากับสโมสรมิเนรา ในซือกุนดาเฟเดราซิออนสเปน เซ็นสัญญา 1 ปี
จาโคโป คอร์ซี่ ผู้รักษาประตูชาวอิตาลีวัย 22 ปี อดีตนักเตะเยาวชนสโมสรเจนัว ย้ายร่วมสโมสรลิกอร์นาใน Serie D อิตาลี หลังจากหมดสัญญากับสโมสรแตโมลีใน Serie D อิตาลีเซ็นสัญญา 1 ปี
ฌอง มิคาเอล เซรี่ กองกลางตัวรับ ชาวไอวอรี่โคสต์วัย 34 ปี อดีตนักเตะสโมสรนิสและฟูแล่ม ย้ายร่วมสโมสรมาริบอร์ในลีกสูงสุดสโลวีเนีย หลังจากหมดสัญญากับสโมสรอาโอโรบา ในลีกรองซาอุดีอาระเบีย เซ็นสัญญา 2 ปี
และนี่ก็คือทั้งหมดของตลาดนักเตะวันนี้จาก Dayly Done Deal ถ้าคุณไม่อยากพลาดดีลเด็ด อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ